สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนประจำบริษัท Toyota Phuket Motors นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการทำงานในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ตัว Apple CarPlay แล้วก็ตัว Andriod Auto นะครับ ในรถรุ่น Toyota Legender นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด โฟร์ Wheel ตัวท็อปเลย เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันด้านในครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราจะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ ไม่ยากเลยครับ ก็เพียงแค่เชื่อมต่อสายเข้ากับเครื่องเสียงนะครับ ก็เสียบเข้ากับตัวเครื่อง iPhone นะ แอปตัวนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ เป็นแอปที่ติดกับเครื่องเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเด้งเลย ถ้าสำหรับใครที่ไม่เด้งเข้ามาในเมนูนี้นะครับ ให้กด อ่า มันอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ สไลด์หา หรือกดที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วเลื่อนมากดปุ่มที่ Apple CarPlay นะครับ ก็จะได้หน้าจอเดียวกันนะครับ ก็จะมีการทำงานฟังก์ชันอะไรบ้าง โทรศัพท์นะครับ ก็คือโทรเข้าโทรออก เพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับ แผนที่อันนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับ Google Map นะนะครับ แล้วก็ข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ในเครื่อง เพลงที่กำลังเล่นอยู่ หรือถ้าเราเล่นในแอปตัว JOOX นะครับ ก็จะกดตรงนี้ก็จะเล่นเพลงกลับไปเล่นเพลงเดิมที่เราเปิดไว้นะครับ กลับไปหน้าจอหลักของตัว Toyota คือหน้าจอนี้นะครับ Podcast นะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราอ่านหนังสือนะครับ หรือข้อความต่างๆ อ่านตรงนี้ได้ ปฏิทินนะครับ ตั้งค่า แล้วก็ Google Map อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ฟังเพลงได้นะครับ ก็คือ JOOX นั่นเองครับ อ่า ประมาณนี้ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เช็คข้อความไลน์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay นั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ Andriod Auto นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวขอสลับเครื่องนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการเสียบสายสำหรับของ Android อืม ครับเพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาหน้าจอแรกของตัวพอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่ Google Map เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเล่นฟังก์ชันอื่นให้กดตัวปุ่มนี้นะครับคล้ายๆปุ่ม Home ของ iPhone เนาะปุ่มเมนู เราปุ๊บมันจะขึ้นเมนูมานะครับ มีอะไรบ้าง Google Map ตัวเมื่อกี้นะครับ โทรศัพท์ อันนี้ก็จะโทรได้เหมือนกับตัวของ Apple CarPlay Home Screen นะครับ แล้วก็ตัว Message ก็คือ เอส เอ็ม เอส มีเพิ่มมาคือ Messenger อันนี้จะเป็นของ YouTube อ่า Facebook นะครับ WeChat นะครับ ตั้งค่า ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ ข่าวสาร อันนี้จะเล่นด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูว่าจะประมาณไหน
ข่าวล่าสุดมาแล้ว เปิดไทยรัฐออนไลน์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีวันนี้ต่อนะ
ครับ ตัวนี้ก็จะลิงก์กับตัวหน้าเว็บ Google นะครับ ข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ ตัวช่วยเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ปฏิทิน สภาพอากาศก็จะอ่านอ่านเป็นเสียงเหมือนข่าวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเพิ่มมาคือปรับแต่ง หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับแต่งเราสามารถเลือกเมนูที่เราไม่ต้องการได้ อย่างเช่น เราไม่ต้องเราไม่ใช้ WeChat นะครับ เราก็กดปิดไป ข่าวสารข้อความนะครับ ทุกอย่างมันจะอยู่ด้านล่าง ถ้าเราต้องการจะกลับขึ้นไปอีก เราก็มากดเลือกนะครับ ว่าเราต้องการให้เปิด หรือเปิดทุกฟังก์ชันเลยก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้เรามันก็จะขึ้นที่หน้าจอ ถ้าอยากให้มันรีอีกครั้งหนึ่งก็ทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่ถอดสาย แล้วเสียบใหม่ มันก็จะทำการ refresh หน้าใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะสาธิตตัวเพลง ตรงนี้จะสังเกตว่าไม่มีตัว เพลงนะครับ กับตัว Juke Music นะครับ แต่ถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ เราต้องปลดล็อกโทรศัพท์ แล้วก็เปิดที่ Juke นะครับ อ่า เท่านี้เลย จะสังเกตว่าเพลงปิด บลูทูธก่อน เห็นไหมครับ ไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพียงแค่เชื่อมสาย ตัวนี้แล้วก็เข้ากับแอปพลิเคชัน ตัวที่ชื่อว่า Andriod Auto นะครับ เหมือนกันถ้าหาไม่เจอกดที่ปุ่มนี้นะครับ อยู่ซ้ายมือมันจะอยู่ใกล้กันนะครับ ก็คือ Andriod Auto ตัวนี้นี่เอง ใช้งานง่ายครับเดี๋ยวนี้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ